สอนหยัง สอนโตฮวก
แม่โตเขียวตาแอ
สอนโตขวก
โตขวก
โอ้ มีหลายตัว
มาแล้ว
มีหลายตัว
ถ่าย ถ่ายวิดีโอ
เบิ่ง ได้บ่ มีอยู่โมง มีบ่
มีหน่อยนึง
มีเด้ มีเด้ โอ้ ฝนตก ฝนตก
อ้าว
โอ้ ฝนตก ไปเฮือนก่อน
น้อง ฝนตกแล้ว น้องน้ำมันไปเฮือนก่อน
เบิ่ง ในมัน เนี่ย โอ้ เอ้ย ใน
นี่ นี่ มาสอนอยู่พี้ มีนะ อุ้ย ฝนตกนี่
ฝนตก ฝนตก ฝนตก
มาพี่
โอ้ย โอ้ย
เอาแม่เชิญน่ะ นี่มันมี แต่ว่ามันบ่สั่งสอนนี่มันนั่น มันตื้นโพด
อันนี้น้อย
น้อยนะ
เฮ้ย ตัวน้ำมันเปื้อนมาแล้ว ตัวน้อยมาอยู่
โอ้ย
เพ่ เพ่ เอาหน้ามาพวก
ตัวเองเกือบหันละ ดินกระเด็นขึ้น
ฮะ อีน่าก็ไอ้พ่อ
นี่ บ่ได้หลายน่ะ เรียกมันไว้ก่อน อันนี้หาวัน
โอ้ ตัวฮวกน้อย โตฮวกน้อย โตฮวกน้อย มีหลายบ่
โอ้ เดี๋ยวมันจะคุ้น อ้าว อ้าว ไปย่ำผักอีแม่หมดแล้วว่ะ เป็นตาดึงมันออกเกือบขาดเลยแหละ
เบิ่ง
อ๋อ
อ๋อ มีแท้ มีแท้
ทำจังใด จะทำจังใด
เอาเกือบคู่นึงลูก
กินอยู่สิ นี่ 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 สีเขียวๆ อยู่นั่นนะ เอา เฮ็ดจะได้เอามันไหน
ป้าเอาแหขว้างเลย
โอ้ย ตัวหมาก็ยังมักซอย
ตัวใส่มากวนละล่ะ
บ่ได้กิน เฮ็ดจะได้เอาวะ เฮ็ดจะได้เอาวะ
เออ ได้แล้ว
โอ้โห
บ่ได้
ได้เอา
ได้ ได้
เอา เอา ได้ โอ้ ใครจะบีบวะ ใครจะบีบวะ ตัวน้อย
แม่ไม้ว่าบีบ
เดี๋ยวจะไปกินเหล้าเลย
ไปบีบแล้วเอาไปเฮ็ดกินก็
คือว่าเฮาโง่มาตลอดแล้วว่าเนาะ
โอ้ย เพิ่นเลี้ยงในอันนี้นะ อ่ะ
ตัวน้อยกินได้ดักจะเนี่ย กินได้ดัก
โอ้ ลืมสอนทั้งหลุมมาทั้งหลุม เฮามาสอนทั้งเทิงก่อนละ ทั้งหลุมคนน้ำขุ่น โอ้ พักน้ำ
เออ
เอาไปไต่ขึ้นอ่ะ
หวาน
ช่วย
สองนิ้วแต่บ่สองใจ
เดี๋ยวเท่
เดี๋ยวเปิดน้ำมาใส่มันอีก
นี่
นี่
แบบ ปานไหลอีสัง
โอ้ มันวิ่งใหญ่พอนี่ สั่งเอา
ไล่ตั้งลงไป หวาน เออ ไล่ตัว
จะตะครุบมาปล่อยกัน
แม่อยู่นี่มีเด้
โอ้ โอ้ โอ้
มีน้อย แต่โตใหญ่
เอา เออ ตัวใหญ่มันมีขา มันไป
ไง กูได้ใหญ่
โอ้ ตัวใหญ่เอาเนาะ แต่มันมีน้อยเนาะ
เสื้อผ้าฉันงามมากเลยค่ะ งามที่สุดในปัตตภีเลยค่ะ
นี่นะ
ไป ใหญ่เกินจ้า เอามื้อนี้แม่เห็นอ่องหล่องอ่องหล่อง
มันใหญ่เกินไป หลาย ล่างเกินไป
มันใหญ่